เย
อ้้าวต้อนรับมาดามเดีย
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
ับสวัสดี
ับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวยมาก
เออนะ
ค่ะ
เนาะเหมือน
สวยเนอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดาราเหมือนดาราเลยน่ารัก
เหมือนดาราท่านหนึ่ง
ใช่ มาดามเดียเขาสวยอยู่แล้วสวยมานานแล้ว
หลายท่านเลย
ใช่ครับ
ฉันคอยติดตามตลอด
นี่
นะแต่ในนี้เรามาถามมาดามเดียเดี๋ยวว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการที่
ดูสิ
ชลน่านคุณชลน่านบอกว่าคุณหมอชลน่านบอกว่าอยากให้คนไทยมีลูก
คุณหมอคุณหมอ อืม
ค่ะ
กันเยอะๆขึ้น
จริงๆเดียเห็นด้วยเหมือนกับเมื่อกี้ที่ทางพี่พชร์อานนท์พูดเลยว่า
อือฮึ
จริง ว่าถ้าก่อนที่จะมาพูดเรื่องนี้คือรัฐบาลควรจะพูดเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
ใช
ควบคู่ไปด้วย
่
อืม
ใช่
แต่แต่ว่าก็ต้องเห็นใจรัฐบาลจริงๆว่าวันนี้ประเทศเราอะค่ะกำลังเข้าสู่ไม่ใช่กำลังเข้าสู่เราเข้าแล้วคือเราเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์แล้วค่ะคือหมายถึงว่าในตัวเลขก็คือมีคนผู้สูง
อืม
สูงอายุ
อายุอะค่ะหกสิบปีขึ้นไปเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมด
อืม
แล้วก็ตอนนี้จริงๆถ้าเราวัดจริงๆอะค่ะจำนวนผู้สูงอายุของเราอะกำลังจะเข้าสู่สังคมเขาเรียกว่าสูงวัยแบบจุดสุดยอดก็คือกำลังจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จะบอกให้พวก
โอ้เยอะ
ค่ะ
เออเหรอเขาเขา
สาเหตุที่กันน้อยลงก็พวกยุคเก้าสิบนะไม่ค่อยมีลูกกันพอ
ใช่ ใช่
อ่า
โตขึ้นมาเป็นแบบนี้เด็กเด็กที่ยุคเก้าสิบก็ไม่ค่อย
ไม่
ไม่มีมันก็เลยเป็นปัญหาว่า
ใช่
ไม่ต้องคิดมากครับเอ่อบนโต๊ะนี้มีผู้สูงอายุอยู่หนึ่งคนแล้ว
คนน้อยลง อืมไม่
นั่งอยู่สี่คนเนี่ยมีละหนึ่ง
หนึ่งแล้วเหรอ
ไม่ฉันก็ยอมรับนอกจาก ไม่ ฟังนอกจากว่าคนแก่คน
อ่า
ครับผม
ที่ไม่อยากมีลูกที่เป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มีเกย์อีกเยอะเลยยิ่ง
อ่า
ค่ะ
เปิดโอกาส
อ่า
ผมเข้าข้างพี่พศผมเข้า
ใช่ไหม
ค่ะ
ข้างพี่พศ
ยิ่งเปิดโอกาส
เออยิ่งทำให้คนเออเขาเรียกนะเหมือน
ใช่ยิ่งยิ่ง
มีลูกน้อยลง
ยิ่งเปิดเผยอ่ะเปิดเผย
อ่า ใช่
ต้อนรับขึ้นอะไรแอล
ไม่แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย
ไอ บี ที ที คิวอะไรนี่แหละ
แอล จีบี ที คิว
เออนั่นแหละพัดแล้วก็คนก็เลยกล้าเปิดเผยกันมากขึ้นก็เลย
ไม่มีลูก
ไม่มีลูก
แต่ว่าคุณพจน์อานนท์
ใช่
อืม
เป็นคนหกสิบที่ดูเหมือนห้าสิบ
อ่า
ใช่สี่สิบห้า
ฉันแค่ห้า
ใช่
ห้าสิบสองเอง
ค่ะ
ไม่หรอกอาจว่า
ตอบช้าจังเลย
ไม่ไม่ผมว่าคนคนยุคเก้าสิบที่ไม่อยากมีลูกแล้วคือส่วนหนึ่งคงจะคิดเหมือนผมว่าขี้เกียจวิ่งตามเด็กแล้วอะ
อืม
อืม
ปีนี้ผมสี่สิบสองกูแบบลูกยี่สิบเราเราเรา
อืม
หกสิบสอง
อืม
อืม
เท่ากับเราต้องไปวิ่งตามเด็ก
อืม
ไม่
ยี่สิบอะเราก็เลยบอกผมก็ไม่อยากมีละ
คือคือ คือเราไม่ได้ว่ายุคเก้าสิบไม่คือรุ่นฉันนี่แหละ
ค่ะ
อ่า
ที่โตขึ้นมาจนปัจจุบันเราไม่อยาก
ค่ะ
ที่เจ็ดศูนย์เปล่า
มีลูกกัน
เออพี่พศพี่พศเผลอหกศูนย์ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าสิบนี่แหละ
เออ
จะมาแอปเก้าศูนย์น่ะ
อ่ะ
เข้าเรื่อง
คุณ
เอาไปคุยกับ
เข้าเรื่อง
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่ว่า
มาดามเดียต่อดีกว่า
อ่าอ่าอ่ามา
พอพอคนเกิดน้อย
อ่า
อ่า
ลงอ่ะมันก็เลยจะไปกระทบเรื่องเศรษฐกิจก็คือวัยทำงานก็คือคนที่จะพูดง่ายๆก็คือสร้างสร้างใช่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจคือสร้าง
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหรอ
productivity แล้วก็เวลาคือถ้าพูดในมุมหนึ่งก็คือคนที่จะ create เรื่องของ จี ดี พี อะค่ะมันก็จะสัดส่วนก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆอย่างตอนเนี้ยประเทศไทยอะค่ะเรามีสัดส่วนก็คือว่าคนที่สามารถทำงานคือถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าเราเหมือนทำงานหาเงินเข้าบ้าน
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่าเรา หนึ่งคือคนเท่ากับ หนึ่งจุดแปด คนเนี่ย
อ่าฮะ
เรากลับเข้าไปในบ้านเราทำงานเนี่ยก็คือจะเจอและหนึ่งผู้สูงอายุกับหนึ่งเด็ก
อ่าฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือที่เด็กกำลังจะบอกว่าแล้วในขณะที่ในอนาคตมันก็จะลดน้อยลงอ่ะกว่า หนึ่งจุดแปด คนก็ลดน้อยลงไปอีกเท่ากับหนึ่งคนอ่ะจะต้องแบกรับก็คือหนึ่งผู้สูงอายุกับหนึ่งเด็กอะค่ะแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคือเวลาเรามองจินตนาการนี่คือบ้านแต่ถ้าเกิดเรามองจินตนาการมาเป็นประเทศใช่
ประเทศ
อือฮึ
ไหมคะด้วยคนวัยทำงานเท่านี้แล้วเราจะดูแลผู้สูงอายุกับเด็กอะเยาวชนได้ยังไงคือมันเป็นมันมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยแล้ววันนี้เราก็ยังติดปัญหาก็คือเราอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาซึ่งก็
ใช่
อ่าฮะ
อยู่มาตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาก็คือยังอยู่แค่กับดักราย
ครับ
แต่เราก็
ได้ปานกลาง
อ่าฮะ
พัฒนากว่าคนประเทศ
เออ ค่ะ
รอบเรา
ใช่
มากกว่าคนอื่นนะ
อัน
แถมแถมผู้สูงอายุของเราก็ยังแข็งแรงแล้วก็อยู่
ไม่ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่า ไม่
อ่านข่าว
อายุยืนด้วยอายุยืนด้วย
เดี๋ยวจะบอกว่าตอนตอนนี้อะค่ะพี่พศ
อ่าฮะ
ประเทศเราอ่ะเคยแซงหลายๆประเทศแต่วันนี้ถ้าเราไปดูรอบๆอาเซียนอ่ะอีกแปดปีถ้าเรายังเป็นแบบเนี้ยเวียดนามแซงเราแล้วนะคะ
ครับ อือฮึ อันนี้ถาม
อืม
เออ
อันนี้ถามถามเป็นความรู้ครับด้วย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 เดี๋ยวนี้หนึ่งคนอ่ะมาทำสามารถอ่ะอย่างอย่างเพจปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันที่มันเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งคนมาสามารถทำทำงานได้ตั้งหลายอย่างมันจะมีผลกระทบขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ มีค่ะเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่คือด้วยจำนวนประชากรน่ะที่มัน limit อยู่เท่านี้ต่อให้เราจะทำงานอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็จะ
อ่าฮะ
generate ในแง่ของเม็ดเงินออกมามันก็ได้เพียงจำนวนหนึ่งอยู่ดี
อ่า
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดตั้งแต่เรื่องตัวคูณเรื่องคน
อือฮึ
คือเราจะทำงานอย่างไรก็แล้วแต่แต่เราก็มันก็มีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่นี้
แล้วถ้าเกิดมาแบบไม่ได้คุณภาพอ่ะยิ่งไม่เป็นภาระต่อประเทศเหรอ
แน่นอนก็ยิ่งเป็นภาระเพราะฉะนั้นคือจริงๆวันนี้ถ้าเราเวลาเราพูดหรือว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วสุดท้ายเขาก็จะหนีไม่พ้นก็คือว่าเขาก็ต้องกลับมาพัฒนาที่ทุนมนุษย์ก็คือเรื่องของคนอยู่ดี
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่าโอเค
อ่า
อ่า